อ่ะแล้วก็สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กติดเกมแล้ว วันนี้เรามาเป็น Blox Fruits หลังจากตอนนั้นที่เปลี่ยนเป็นเป็นผลยางนะก็เปลี่ยนเป็นผลแสงแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเกาะมนุษย์เงือกกันนะครับ เดี๋ยวขอเอานำทางก่อน โอ้โอ้โอ้ อยู่นู่นเลยไกลมาก ไป ขออนุญาตเดี๋ยว เดี๋ยวก็หาเกาะตัด ตัดตอนไป อ๋อเดี๋ยวมาทางนี้กัน งั้นขออนุญาตตัดภาพตอนไปถึงเกาะแล้วนะ มา มาถึงแล้ว ไป แป๊บเดียวเอง มาถึงแล้วครับ ไปลงไปด้านล่าง เราก็จะฟาร์มเร็วจนถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เลยนะครับ เออเออมันจะดีป่าวะไม่งั้นเดี๋ยว เวลามันจะไม่พอ ตัดตัดวิตัดเวลาก็ได้แล้วตัดคลิปตอนนะ เจ้านี่อยู่ไหมโอเคอยู่ เอาแล้วหญิงเงือกมาเอาหญิงเงือกมาทำไมไม่เห็นเจ้าหญิง หาเอาน้องคืนมากูยอมมันจะฆ่าทิ้งเวอร์ชัน เอช ดี นั่นไงปล่อยตะขอเวอร์ชัน เอช ดี พลัง นี่ไง เคยไปเวลาเล่นเกมแล้วแบบหัวร้อนอ่ะ เคยเป็นกันนะ เกือบทุกตัว แตก มาดิเอ้ยหลบ อู้อู้มุงงู มาล่างสองเร็ว ล่างสองเร็วเดี๋ยววะ นี่ไงล่างสองแล้วอู้ยน่ากลัวว่ะ นี่ ไอ้มาได้ไง ยิ้มหาเตี่ยวะ เออ ไอ้โอ้ยนี่ดาบเซเบอร์โอ้แตก เออก็แตกแตกเออแตก ไอ้เวน เห็นหน้าแล้วอยากต่อย ใช่เพื่อนอาลองใช่ไหมฉันเห็นนะฉันหน้าแกมันเหมือนมาก ตัวละครบ่มบ่ม มาละ มึงนี่ เย็น ก็ก็จะเป็นแบบ อี พี เราเราจะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้แจกรหัสนะครับถ้าจะแจกรหัสก็ต้องทำไอดีมาโอ้บักคำน้อย แจกรหัสเหรอไม่ผมไม่แจก ปัง เอาบักคำน้อย เฮ้ยอ่าอ่าช่วยด้วย อู้ อู้ นี่ดาบเซเบอร์ โอ้อยู่นี่ ไอ้เหี้ย โอ้จะแตกแล้วโอ้ แตกแล้วอ่ะ ฮะ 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 เออคอมเมนต์ให้หน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้น เกี่ยวกับเรื่องอะไร เออฟาร์มเวลต่อ ไอ้นั่นก็เทิมแสงไว้ขอหน้านะโอเค ฟาร์มเวลไปยาวๆวันนี้ก็ฟาร์ม ไม่จะฟาร์ม จะฟาร์มมาดาบเซเบอร์นะ ไม่ดีกว่า ไม่ค่อยอยากฟาร์ม จะฟาร์มเวลนี้จะไปถึงแบบโลกสามเลย โลกสองแล้วก็โลกสาม เปี้ย มาเร็วๆมาเร็วๆ เพื่อพาขี้ ตื้อดื้อ เอาไปสองหมื่นโอเคจบ ตื้อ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  เขาอยากรู้จักค่าหัวตัวเองค่าหัวกูเท่าไหร่วะไอ้สัตว์ อยากรู้เหลือเกิน วิธีดูค่าหัวก็คือไปหาป้ายค่าหัวตัวเองแต่ผมหาไม่เจอเลยใช่ไหม ใช่ไหม ต้องหาป้ายค่าหัวตัวเองใช่ไหมหรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับก็วันนี้ก็จะลงคลิปใหม่ ขอโทษที่ไม่ได้ลงนานเลย ไม่ใช่ไม่ได้ลงนานสิแทบไม่ลงเลยแหละ ไป คุยต่อ อืม อืม ดูนั่นสิ ดูเจ้านั่นสิ อืม ข้าคือคิซารุ เร็วๆ โอ้ โอ้มันเอาเกือบแตกเลย ขอลอง โอ้ หยุดเลยไอเนี่ยคิดว่าเวลน้อยกว่ากูแล้วมึงเปรี้ยวมากเหรอ เจอกูไอสัตว์ คิดว่ามึงเปรี้ยวมากเหรอ อย่าคิดว่ามึงเปรี้ยวมากน้อง ถ้าแม่งเวลเยอะกว่ากูจะตบโทรศัพท์แตกแม่ง อืม ไป นี่ได้รับค่าหัวด้วย ไปละ ไปละไปละเนี่ย พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยินยินยิน เพราะใครโนใครโนร่วมใจไฟทวิน เป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระ เอออะไรวะลืมละ ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เออผมจนซะเหลือเกิน จนชิบหายเลยเหี้ยกูจะแจ้งมึงฟาร์มไอ้สัตว์ ตู้ฮะ อืมอืมอืม อืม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  ต่อยผมปอบขี้ มีผลยางไงตัวแล้วก็ผลน้ำแข็งผลน้ำแข็งผมไม่กินนะเพราะผมฟาร์มาเต็ม ฟาร์มาจนได้ทุกท่า แสงก็ทุกท่าไฟทุกท่า โอเคเดี๋ยวเราจะไป เกาะอาคาอินุไปตีวอตอาคาอินุนะครับงั้นขอตัดคลิป ตอนไปถึงเกาะอาคาอินุเลยนะครับ อู้อู้ อย่า นะถึงเกาะหลักมาแล้ว เราก็จะ
ของพี่เอง
ไป
ไม่ใช่
อุ้ยฮาคิฮาคิ เจอมันยาคิอย่างนั้นหรือ เอาเลย ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัว
เอาแฟนมีใส่ให้ด้วย ค่ะ โทรศัพท์เจ้าของไปจัด
เออ
จัดโทรศัพท์สายชาร์จเจ้าของเพราะเป็นเสาของแม่ไป ใส่กระเป๋าเจ้าของกระเป๋าไปใส่กระเป๋ามันน่ะ
เออ
กระเป๋ามันไปใส่ เฮ้ยกระเป๋าตัวเองไปไหนมิกกี้เมาส์น่ะ เอาไว้ใส่ บัตรกับยุหัน แม่มันเปลี่ยนตัวนี้สวยนะ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้นี่ตัวนี้ เปลี่ยนได้เนาะ
ตุ้งตึงตังดุงตุ้งตุ้งตุ้ง แบกสัมภาระ ไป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  โอเคเดี๋ยวเราก็จะ รออาคาอินุเกิดนะ เดี๋ยวขออนุญาตไป ดูอาคาอินุมันเกิด มันเกิดจาก เดี๋ยวจะไปดูก่อน ตอนนี้แบกของอย่างเยอะเลย ไปดูถ้าเกิดแล้วก็จะรับ quest เฮ้ยเกิดแล้วไปไปไป มา มา เตรียมเปิดศึกกับอาคาอินุกัน มา คลิปนี้จะแค่สิบห้านาทีครับ เพราะจะ วันนี้จะไปเที่ยว ปัง ปังเล่นกับสายด้านบนนี่ดิ ปัง โอ้ย อาคาอินุ โอ้ยยย ทำไมไม่กดค้างวะ มันปิวเล่นไง โอ้โห โดนหมัดแน่เลย มาแล้ว บานขอบ ปัง ไม่ตาย กูทิ่มมึงตาย ไป อัดสิบสองนาทีดีมั้ยวะ มาแล้ว โอ้ทำไมหลังมันบวมจังวะ มา การแต่งตัวของผมแบบนี่ไอ้ม่วง หน้าเกเรว่าจะใส่หน้าขยับได้นะแต่มันใส่ไม่ได้เวลาเข้าเกมเป็นหน้ายิ้มธรรมดา เยอะเยอะเยอะ อืมมา เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า ดาบก็เป็นไฟเบอร์นะฮะ ผลเกิด โว้ เฮ้ยจำได้ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่น แล้วไอ้นั่นมันไข่ไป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 เดี๋ยว แวะไปเกาะแรกนะเพราะว่าจำได้ว่ามันมีคนฟาร์มอยู่ เราจะเอาผลไปให้เขานะครับ จำได้เลยเราจะเอาผลไปให้เขานะครับ ผลเยี่ยวเราจะเอาผลให้เขา แล้วเขาคือใครอืม ผมหาคำตอบไม่ได้ เกาะแรก นั่นไง ไกลๆนู่น กลายเป็นปอยเปียดเลย ปังอุกกาบาต ไงเกาะแรก ผมจำได้ว่าเขาฟาร์มเราจะไปหาเขากัน กดไป ตอนแรกก็แวะไปเกาะแรกนะแล้วก็มาเกาะอาคาอินุนะ ไปยังฟาร์มอยู่ไหม อย่าบอกนะว่าเขากดออกโอ้ ไอ้ซัสไอ้ซัสไอ้เชี่ยกดออก แม่งเอ้ยนี่ ไม่ระบายลมระบายอารมณ์ หมอค้าไปดูเกาะลิงดิเผื่อมีคนฟาร์ม ปืนทำไมชายผู้นั้นทำไมถึงกดออกกดออกทำไมฉันขอถาม ถึงแม้จะไม่ได้ดูคลิปฉันก็ตามทำไม กดหอกตีอ่ะ เอ๊ะเรือ ไม่มีเรืออยู่ตรงนี้ เฮ้ย เอาขนปีศาจไหม เอาใช้ขนควันบอก ไปนี่ไง เอาบ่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  กินน้ำกินน้ำเด้อกินกูตบมึงเนี่ย เอา อืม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  ไม่อยากเก็บไว้พี่ซ้ำเลยนะ อืม